เชอรีนฟาดประโยคเด็ดเจ็บจี๊ดถึงคนที่บอกว่าพลาดท้องเร็วเกินไป ว่าที่คุณแม่คนสวยอย่างเชอรีนน้องสาวคนเล็กของนิชคุณนั่นเอง โดยที่ผ่านมาเธอนั้นมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก บอกเลยว่าทั้งการแสดงร้องเพลง เต้นคือทำได้หมดมากความสามารถจริงๆ จากที่ทราบกันว่าตอนนี้เธอนั้นกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก เมื่อวันที่ 16 กันยาที่ผ่านมา เธอได้เผยภาพอัลตราซาวด์แล้วครั้งแรกให้ได้รับชมกัน ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมาก แต่งานนี้ก็ไม่พ้นเจอดราม่าที่พบชาวเน็ตรายหนึ่งบน TikTok คอมเมนต์บอกว่า เร็วเกินไปน้องพลาดดาราอะเนาะ งานนี้เชอรีนตอบกลับเลยค่ะว่า เร็วเกินไปคืออะไรจะ 30 แล้วอีกนิดเดียว แล้วพลาดคืออะไร พี่รู้ชีวิตหนูดีกว่าหนูหรองง พร้อมทั้งระบุแคปชั่นฟาดต่อว่า ขอโทษที่ชีวิตหนูมันพร้อมลงตัวและมีตังเร็วกว่าพี่ บอกเลยว่าเป็นการตอบกลับที่แซะคนต้องเจ็บจี๊ดบ้างแหละแบบนี้ท่ามกลางชาวเน็ตรายอื่นเข้ามาให้กำลังใจ ว่าอย่าสนคนพวกนี้และลุ้นอยากเห็นหน้าตัวเล็กไวๆแล้ว คุณพ่อคุณแม่คนสวยของน้องน่ารักมากๆ